คุณเคยสงสัยไหมคะเวลาที่คุณทุกข์ ทุกข์มาจากไหน และที่สุดแห่งทุกข์คืออะไร ถ้าคุณเริ่มสงสัยแสดงว่าคุณกำลัง ต้องการที่จะปิดหลุมพรางของชีวิตแล้วล่ะค่ะ ความกลัวอันเกิดจากความไม่รู้ แล้วทำให้เราไม่กล้าที่จะทำอะไร จนกระทั่งเรากลายเป็นบุคคลที่ตกลงไปในหลุมดำอันนี้ แล้วไม่สามารถที่จะหาอิสรภาพให้กับตัวเองได้ เหมือนเวลาที่เราเข้าไปในห้องมืด เราไม่เคยรู้ เราไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน เราไม่รู้ว่าในห้องมืดมีอะไร แต่ พอเราคิดว่าห้องมืดนั้นมีอะไร เราก็กลัวแล้ว ความกลัวเป็นความทุกข์แล้วค่ะ เรากลัวเพราะเราปรุงแต่งอย่างไม่รู้ว่าในนั้นมีอะไร เช่น พอเราคิดว่ามันมีงู เราก็กลัวงู มีงูหรือไม่ไม่รู้ แต่หลุมพรางของความกลัวทำให้เราไม่กล้าที่จะเข้าไปในนั้น พอวันหนึ่ง เราเซไป เราเดินเข้าไปในห้องนั้น แล้วเรารู้สึกได้ว่า มันมีสิ่งที่เราเคยได้ยินได้ฟัง เช่น เราคิดว่าห้องนั้นมีผีแล้วกันนะคะ พอได้ยินเสียงตึกตึกตือเราบอกตัวเองเลยว่า เห็นไหม ว่า มัน confirm ความเชื่อของฉัน ว่าไอ้เสียงเนี้ยในละครน้ำเน่าหรือว่าในหนังผีอ่ะมันบอกว่าเสียงผีเป็นอย่างนี้เนี่ยความจำได้หมายรู้ในอดีตมันเข้ามาครอบงำเรา หรือพอมันมีกลิ่นตุตุเราก็บอกว่า กลิ่นผี พอจมูกทำหน้าที่ใจมันปรุงแต่งมันก็คิดว่าผี ตาก็ยังหลับอยู่อย่างนั้นแหละเพราะความกลัวห้องมันก็มืดอยู่แล้วยังหลับตาซ้อนความมืด ยัง confirm กับตัวเองว่าได้ยินเสียงมัน ได้กลิ่นมัน แล้วพอมีแบบเหมือนความเย็นมันพัดผ่านวูบวาบเรายิ่งปรุงแต่งเข้าไป สิ่งเหล่านี้ทำให้เราสรุปรวมเลยค่ะว่าผีแน่ๆพอเราเซไปถูกสวิตช์ไฟ ไฟมันเปิดปึ้ง ไม่ต้องมีใครมาปอบเราเลยค่ะเพราะเราเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามีมันไม่มีค่ะ พอเข้าใจคำว่าหลุมพรางไหมคะ เพราะคุณคิด อย่างปรุงแต่ง ด้วยความไม่รู้ เมื่อคุณปรุงแต่งอย่างไม่รู้ ทุกอย่างมันจะเป็นขบวนการของการอาศัยกันและกันจนทำให้เกิด ความรู้สึก เห็นความรู้สึกแค่เกิดดับฉับพลัน คุณออกจากหลุมพรางได้เลยค่ะ หนึ่งลมหายใจแห่งสติ รู้ทันเวทนาคือความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนา มันสั้นๆ แค่กระพริบตาแค่ดีดนิ้ว แค่น้ำหยดจากปลายลิ้น อะไรอร่อยไม่อร่อยไม่ต้องไปกินไปด่าไปแล้วค่ะ ออกจากหลุมพรางของชีวิตได้แล้ว นั่นหมายความว่าคุณจะละตัณหาได้ เมื่อไม่เพลินในเวทนาตัณหาไม่มีภพชาติแห่งทุกข์ไม่มี นี่คือวงจรของธรรมชาติที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทค่ะ เป็นธรรมชาติที่ เมื่อคุณเข้ามาเห็นในใจของคุณเมื่อไหร่ คุณจะปิดหลุมพรางของชีวิตได้อย่างสิ้นเชิงเลย ขอให้มีความสุขสงบเย็น จากความกลัว ความไม่รู้ การปรุงแต่งอย่างไม่รู้นะคะ ภพชาติแห่งทุกข์ไม่มีเมื่อใด อิสรภาพที่ยิ่งใหญ่มีอยู่ในชีวิตของเราทันทีค่ะ นี่คือการรู้จักที่มาของหลุมพรางแห่งชีวิตนะคะ เป็นอิสรภาพนะคะ สงบเย็นแล้วอย่าลืมเป็นประโยชน์ด้วยค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ